สวัสดีครับพบกับผมนะครับในช่องสาวอินดีวิถีบ้านหน้านะครับมื้อนี้ผมก็ได้มีโอกาสนะครับพานะครับมาเบิ่งบ้านที่สร้างเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับบ้านหลังนี้นะครับสร้างเสร็จเรียบร้อยก็ตกอยู่ที่ราคา เจ็ดแสนนะครับเจ็ดแสนกว่าๆนะครับเจ็ดแสนกว่าๆนะครับเกือบเกือบแปดแสนนะครับกาสีได้ประมาณนี้แหละครับบ้านแต่ว่าบ่ได้รวมเฟอร์นิเจอร์นะครับก็รวมทั้งอ่าถมดินนะครับนี่ละรวมตามที่เห็นนี่แหละครับคือว่าเฮ็ดเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับบ้านหลังนี้นะครับก็มีความความกว้างอยู่นะครับความกว้างอยู่ หกจุดห้าเมตรนะครับหกจุดห้าเมตรเฉพาะตัวบ้านนะครับเฉพาะตัวบ้านก็คือว่าเฉพาะตัวบ้านที่เป็นอิฐลายๆนี่ครับตกแต่งนะครับบ่บ่ทันรวมโรงรถเนาะครับถ้ารวมโรงรถนำก็ต่อไปอีก สามจุดห้า เมตรนะครับตรงตรงนี้นะครับสิเป็นบันไดนะครับบันไดสองขันนะครับสองขันสามขันกับเทิงๆนะครับบันไดเพิ่นก็นะครับยกขึ้นมาสิบเซนนะครับจากพื้นนะเพิ่นปูกระเบื้องเรียบร้อยนะครับเป็นกระเบื้องลายใหม่นะครับสิมีพื้นที่ใส่ซอยอยู่ สามจุดห้าคูณสามจุดห้า เมตรนะครับตรงนี้นะครับเป็นบันไดนะครับแล้วก็เป็นระเบียงนะครับเป็นระเบียงนางทางหน้านะครับระเบียงเพิ่นก็สิติดกระเบื้องนะครับเป็นเป็นกระเบื้องประดับเสานะครับนะครับเสาต้นนี้ก็สิเป็นอ่าสิมีความสูงอยู่ที่สามเมตรนะครับสูงอยู่สามเมตรนะครับขึ้นมาประมาณเมตรขึ้นมาประมาณเมตรอ่าสามสิบนะครับเพิ่นก็สิแต่งด้วยขอบขอบบัวนะครับบัวขอบเสาท่าสีขาวนะครับแล้วก็ทัดขึ้นไปอีกประมาณเมตรกว่าๆก็สิเป็นวัวคือกันนะครับเป็นบัวแล้วก็เทิงๆนะครับเป็นเป็นตรงอ่าเขาเอิ้นว่า ตรงตรงชายตรงนี้เนาะเป็นเป็นเป็นชายตรงนี้ก็เพิ่นก็สิติดประดับกระเบื้องให้กันนะครับแล้วก็ข้างบนนะครับก็สิเป็นการติดฝาแผ่นเรียบนะครับแล้วก็ใส่ไฟนะครับไฟอ่าไฟหลอดหนึ่งนะครับไฟดาวไลหลอดหนึ่งนะครับ ด้านข้างของตัวบ้านก็สิมีความยาวอยู่ที่ อ่าสิบเอ็ดเมตรสิบเอ็ดเมตรกว่าๆนะครับถ้านับจากตรงที่ผมยืนเนาะตรงหน้าบ้านไปหาหลังบ้านแล้วก็รวมของน้ำนำนะครับแต่ว่าหมองนี้นะ หมองนี้ก็สิมีความยาวอยู่ที่เท่าใดนี่ ตัวนี้สามเมตรห้าสิบนะครับทัดมานี่อีก สามเมตรห้าสิบนะสิเจ็ดเมตรนะครับตรงนี้ครับมีความยาวอยู่เจ็ดเมตรนะครับจากจากตรงตรงด้านนั้นมาหาฝั่งนี้นะครับตรงนี้ก็สิเป็น หน้าต่างนะครับเป็นหน้าต่างบานเลื่อนนะครับหน้าต่างบานสำเร็จนะครับ เป็นเซตเดียวกันนะครับกับประตูหน้าต่างข้างหน้านะครับแล้วก็ติดขอบแบบเดียวกันเป๊ะเลยนะครับก็สิยกพื้นขึ้นสูงนะครับยกพื้นขึ้นสูงตัวนี้ก็สิอยู่ที่สี่สิบเซนนะครับอยู่ที่สี่สิบเซนนะครับก็สิมีการฝังนะครับสายไฟนะครับสายไฟหรือว่าอาจจะเป็นสายดินนะครับ เดี๋ยวยางมานี่นะครับก็จะเป็นท่อระบายน้ำนะครับจะมีห้องครัวห้องน้ำอยู่ข้างในนะครับเป็นทางน้ำเขาแต่ว่าบ่ทันได้เก็บท่อนะครับที่นี่นะครับเดี๋ยวไปเบิงหลังคาเนาะ ที่นี่ไปเบิงหลังคา ครับผมที่นี่มาเบิงหลังคานะครับโครงสร้างบ้านหลังนี้ก็สิเป็น จากที่ผมเบิงเพิ่นก็สิ ใส่เสา เสาสำเร็จนะครับแต่ว่าตรงนี้เพิ่นมาก่อก่อเพิ่มเนาะก่ออิฐเพิ่มแล้วก็ฉาบแล้วก็ติดกระเบื้องเนาะที่นี่ไปเบิ่งโครงหลังคานะโครงหลังคาก็สิเป็นเหล็กกันว่าไหนทั้งเบิดเลยนะครับนะครับเสาจากที่เห็นมันก็สิใส่เสาหนาหนาหกนะครับติดเชิงชายโดยไม้ฟ้านะครับถัดมาตรงนี้เป็นพื้นที่ใส่ซอยอเนกประสงค์นะครับเป็นอาจจะเป็นโล่งจอดรถนะครับโล่งจอดรถใส่โครงสร้างเหล็กนะครับโครงสร้างเหล็กนะครับตรงนี้ก็สิเป็นเหล็กอ่าสี่คูณสี่นะครับสี่คูณสี่นะครับเป็นเสานะครับเป็นตัวเสานะครับทั้งมีทั้งเบิดสามต้นนะครับระยะห่างกับสี่อ่าอยู่ที่ สามเมตรสามเมตรตรงนี้เป็นหกเมตรนะครับเป็นหกเมตรที่นี่ ตรงตรงข้อสองหรือว่าตรงตรงข้อสองไอ้ตรงตรงคือตรงนี้เนาะตรงคือตรงนี้ก็สิใส่เหล็กสองคูณสี่นะครับส่วนสยัวสยัวหรือว่าจันทันนี่ก็สิเป็นเหล็กสองคูณสามนะครับส่วนแปรนะครับแปรหรือว่าขาวนี่เพิ่นสิใส่เหล็กอ่านิ้วเครื่องคูณนิ้วเครื่องนะครับ นิ้วเครื่องคูณนิ้วเครื่องเป็นใส่ใส่เป็นแปรเลยนะครับส่วนหลังคาก็สิเป็นหลังคาเมทัลชีตนะครับที่นี่เพิ่นก็เดินไฟเดินหยังเรียบร้อยครับเพิ่นก็ติดแอร์นะครับมีปลั๊กไฟนะครับมีปลั๊กไฟสวิตช์ไฟเปิดโล่งรถพร้อมนะครับเดี๋ยวผมสิพายางไปเบิ่งข้างในนะครับยางเข้ามานะครับก็สิเป็นพื้นบันไดนะครับเป็นบันไดขึ้นมาขันหนึ่งนะครับแล้วก็ปูกระเบื้องนะครับขนาดสี่สิบคูณสี่สิบนะครับสีขาวนะครับของครัวก็สิมีการตกแต่งนะครับก็สิเป็นเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ครัวนะครับเคาน์เตอร์ครัวปูกระเบื้องอย่างดีนะครับก็เก็บขอบเลยเก็บขอบสีเงินนะครับ แล้วก็ติดผนังนะครับเป็นผนังกระเบื้องนะครับ กระเบื้องเงานะครับกระเบื้องเงานะครับ ตรงนี้ก็เป็นห้องนอนนะครับผมก็บ่ได้เปิดเข้าไปนะครับห้องนอนเพิ่นก็สีอยู่ที่ขนาดนะครับเป็นประตูบานเล็กนะครับเป็นประตูบานเล็กนะครับประตูบานเล็กนะครับก็สิอยู่ที่แปดสิบ อ่าบ่แม่นครับเป็นประตูบานปกติแล้วครับก็คือว่ามีความกว้างอยู่เก้าสิบนะครับเอาผิดบ่ถือเนาะก็สิมีความกว้างอยู่เก้าสิบเซนนะครับความสูงอยู่ที่สองเมตรนะครับประมาณนี้นะครับเป็นเป็นประตูแบบอ่า เป็นแบบตัวนี้เนาะนี่เพิ่นล็อกไว้นะครับบ่แม่นลูกบิดนะครับเป็นมือจับนะครับตัวนี้ก็จะเป็นท่อแอร์นะครับเนาะที่นี่ถัดมาก็สิเป็นห้องน้ำนะครับ ประตูทางเขาทางหลังเขามาก็สิเจอห้องน้ำเลยนะครับห้องน้ำก็ ตกแต่งสุขภัณฑ์เรียบร้อยนะครับปูกระเบื้องเรียบร้อยนะครับประตูเข้าห้องน้ำก็สิอยู่ที่แปดสิบคูณสองเมตรนะครับอันตรงนี้ก็สิเป็นพื้นที่ใส่สอยหลังบ้านนะครับตากเสื้อผงเสื้อผ้าได้ครับมีก๊อกน้ำล้างมือนะครับมีก๊อกน้ำล้างมือแล้วก็ ประตูเอ่อ <laughs> หน้าต่างของน้ำก็สิเป็นแบบเลื่อนนะครับก็สิเป็นเซตเดียวกันแหละครับกับกับประตูกับหน้าต่างนะครับตรงนี้ก็สิเป็นหน้าต่างบานเลื่อนนะครับอยู่ห้องครัวนะครับผ้าม่านเพิ่นก็สิเป็นแบบมูลีนะครับดึงขึ้นดึงลงนะครับ โอเคครับนี่ข้างหลังก็สิมีพื้นที่ใส่ซอยนะครับตรงนี้ก็สิหนาประมาณที่สี่เมตรแล้วครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็พามาเบิงบ้านที่สำเร็จแล้วนะครับได้แบบนี้ขนาดแบบนี้แล้วอยู่ที่เจ็ดแสนนะครับเจ็ดแสนกว่าๆนะครับรวมค่าสร้างนะครับรวมที่ดินนะครับแล้วก็รวม ทุกอย่างที่ผมพาเขาไปเบิงข้างในแล้วครับอยู่ที่เจ็ดแสนกว่าๆเกือบแปดแสนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับเจ้าของบ้านนะครับที่เอื้ออำนวยความสะดวกนะครับให้ได้พาพี่น้องนะครับมาเบิง คลิปนะครับมาเบิงบ้านนะครับที่ อาจจะนำไปใส่นะครับเปรียบเทียบกับงบประมาณของของพี่น้องนะของทุกคนว่าเออมีงบซ้ำนี้ซ้ำนี้ซ้ำนี้อ่าสิเฮ็ดบ้านได้ซ้ำใดนะครับก็พามาเบิ่งบ้านที่สำเร็จนะครับในราคา เจ็ดแปด แสนนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี นะครับผู้ติดตามทุกท่านนะครับนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ